สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาเจริญนครนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่จะมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ XL Plus สำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน และสีน้ำเงินนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยผมจัดโปรโมชั่นออกรถใช้เงินไม่เยอะด้วยนะครับ เพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ออกรถแถมฟรีชุดแต่งแบบคันนี้เลย เดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่าด้วยแคมเปญออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยมีแถมอะไรบ้าง แล้วก็ ตกแต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหน แต่ก่อนไปชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมตัวรถที่จัดโปรโมชั่นพิเศษนี้กันเลยนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ และเกียร์ธรรมดาถึง หก สปีดเลย สำหรับชุดแต่งคันนี้นะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้า ผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับ F O R D สี two-tone นะครับ ดำตัดแดง ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบอยากทำเป็นสีขาวหรือสีอื่นๆ ก็สามารถสั่งทำได้เลยนะครับ พร้อมมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ คันนี้จะเป็นสีส้ม เปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบสีส้มก็ทำเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับ หรือสีขาวก็ได้ครับ สำหรับไฟ ตัวไฟนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเป็นแบบโคม multi-reflector นะครับ ซึ่งไฟตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ด้านบนฝากระโปรงผมมีการติดตั้งตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่นะครับ สี two-tone สีขาวตัดสีดำนะครับ พร้อมทำโลโก้รูปแรดนะครับ แต่ตัวโลโก้นี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งโลโก้รูปแรดโลโก้รูปม้า หรือว่าโลโก้รูปกระทิงก็ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถสั่งทำสีได้ด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างผมมีการติดตั้งตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วพร้อมหมุดให้กับคุณลูกค้านะครับ รับกับล้อที่เราเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ซึ่งเดิมคันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ สิบแปด ให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ พร้อมยาง all terrain นะครับ เป็นยางซูแม็ก สเปคยางจะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ลายก้านนะครับบนแม็กของแวมไพร์ก็สวยงามเต็มซุ้มล้อเลยนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ก็มีการติดตั้งตัว เบ้ามือเปิดกันรอยนะครับสำหรับกันรอยจากการเปิดประตูหรือจากการใช้งานนะครับเผื่อคุณลูกค้า เดินมาเปิดประตูมีของสิ่งมีคมติดมือมาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอยจากการเปิดประตูได้นะครับ หรือว่าคุณสุภาพสตรีไว้เล็บนะครับ ก็ลดริ้วรอยได้เช่นเดียวกันนะครับ ติดตั้งกันสาดให้กับคุณลูกค้านะครับ จะเป็นแบบตอนเดียวก็ได้หรือว่าติดตั้งมาถึงตัวกระบะแคปก็สามารถเลือกได้นะครับ มีติดตั้งฟิล์มให้กับคุณลูกค้านะครับ เลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ มีติดตั้งราวหลังคาเพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตให้นะครับ เพื่อรับกับด้านท้ายผู้ที่ผมมีการติดตั้งตัว roll bar เหล็กให้นะครับ ตัว roll bar เหล็กตัวนี้ก็ให้ของ Outlander เลยนะครับ เป็น roll bar เหล็กยึดติดกับตัวรถแข็งแรงทนทานนะครับ ไว้สำหรับคุณลูกค้าผูกของรัดของรัด ของได้นะครับ หรือว่าพาดของพิงของได้เลยนะครับ สำหรับท้ายกระบะผมมีการติดตั้งตัวกันชนท้ายเหล็กให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัวกันชนท้ายเหล็กก็ให้ของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับ ใช้งานได้จริง ตัวห่วงลากจูงนี้คุณลูกค้าไม่ชอบสีแดงก็สามารถสั่งทำสีได้นะครับ จะเป็นสีดำล้วนก็ได้นะครับ ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ มีโลโก้ใหม่นะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับ เห็นสว่างจากระยะไกลแล้วก็ได้ความหรูหราด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ลุยน้ำได้เกือบ แปดสิบ เซนเลยนะครับสำหรับด้านข้างประตูทำลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ติดตกตกแต่งด้านข้างก็สามารถสั่งได้นะครับ หรือว่าเพิ่มเติมให้ได้นะครับ มีแบบมีลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือก หลายแบบเลย สำหรับคันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ครับสำหรับภายในคันนี้นะครับ ก็สามารถเปิดประตูได้กว้างนะครับ เกือบ เก้าสิบ องศา เปิดได้ทั้งตัวแคปด้วยครับ แล้วก็เปิดได้ทั้งสองฝั่ง ขึ้นลงของสะดวกนะครับ หรือว่าเวลาเราขึ้นมา โดยสารเนี่ยก็ขึ้นลงง่ายนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นผ้าเนื้อละเอียดไม่เก็บฝุ่นนะครับ แล้วก็ตัวทรงเบาะก็จะเป็นแบบ bucket seat โอบกระชับอยู่แล้วนะครับ คอนโซลดีไซน์ใหม่นะครับ ได้คอนโซลสีเทานะครับ ตกแต่งคอนโซลกลางให้เพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ ทำให้ ห้องโดยสารห้องโดยสารเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าปรับสูงต่ำได้ปรับสูงต่ำได้นะครับสี่ทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นลงหรือว่าใกล้ไกลนะครับ เรือนไมล์นะครับ เป็นเรือนไมล์สีแล้วนะครับ ขนาด แปด นิ้ว แล้วก็จอกลางจะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยด้วย เชื่อมต่อพวกแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับ หรือว่า Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ แอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยเราก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือเพื่อสั่งงานล็อกรถหรือสตาร์ทรถได้เลยนะครับ ระบบแอร์นะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้นะครับ ทั้ง ยู เอส บี ยู เอส บี ซี นะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ คันนี้ก็จะได้ทั้ง Airbag นะครับ คู่หน้านะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ แล้วยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ ซึ่งเหนือกว่าคู่แข่งอื่นๆด้วยนะครับ กุญแจได้กุญแจรีโมทแล้วด้วยนะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ จบแล้วนะครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดากับโปรโมชั่นพิเศษที่ผมจัดให้ในวันนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ